ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็งานนี้นะครับผมเนาะมีตอนผมไลฟ์สดอยู่มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมฝากให้ผมมาถ่ายคนนี้ให้ดูหน่อย
ถ่ายคนไหน
เขาเป็นใครทำไมผมต้องถ่ายเขา ผมรู้จักเขาเหรอ เฮ้อผมถามแค่นี้แหละครับ
ผม
ถ่ายคนนี้ครับสวัสดีครับ
ได้รับอนุญาตหรือยังครับผม
<laughs> โอ้ขออนุญาตถ่ายนะครับผมเนาะ
อ๋อขออนุญาตผมต้อง
นะครับผม ผมได้ยินข่าวว่าคุณครอบครองของหลวงนะครับรู้สึกว่าคุณจะครอบครองของหลวงมานานแล้วนะครับผม
ได้รับ ก็ ไม่ได้ครอบครอบครองเลยครับตอนนี้ครับผมผมก็จะปล่อยวาง
<laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆพี่เอาจริงๆ
ผมจะปล่อยวางของหลวง ครับผมใช่ครับผม
โอ้อย่าพูดเล่นนะเดี๋ยวผมไปบอกกันนะ
ก็ไปบอกเลยครับผม
เขาลำอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมก็ ผมก็ไม่ได้ครอบครองอะไรครับผม
ไม่เชื่อ
ของหลวงเอาจะไปครอบครองทำไมครับของหลวงเพราะว่าของหลวงเขาก็จะไปครอบครองไม่ได้ใครก็ครอบครองไม่ได้หรอก
<laughs> โอ้ อ๋อ
เพราะของหลวงนะครับผม ไม่ใช่ เอาก็จริงเลยครับผมของหลวงใครครอบครอง
เป็นไงพี่ มามาลำ
ก็ครับผมพา
โอ้
อ่าแม่ผู้ใหญ่มาครับผม
ครับผมสบายดีแล้วเราบอกให้หน้า
ก็
ให้หน้าตาเออ
ยังบ่แล้วคักบัด
คือไปเห็นมันเดี๋ยวก่อนครับค่อยมาครับผมอันนี้ทีมเวียกทีมงานเลยครับ
อ๋อก็ถ้าถ้าสิแล้วเนี่ยคงคงสิเหมือนลมหายใจบ่แล้วแล้วล่ะ
<laughs> บ่ติ
บ่แล้ว
ถ้าอันนี้ถือว่าทีมเวียกทีมงานมาได้นี่ครับเนี่ย
ครับผมผมก็อยากมาแฮงครับผม
อ๋อ อยากมาแห้งเป็นยังไงมาพอแล้วบัดนี้
ครับ มาพอก็คือว่า
อันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับผม
โอ
ก็ดี้ใจโอ้ก็เห็นพื้นที่
โอ้ดีใจเป็นยังไงดีทางเพิ่น
ธรรมชาติก็คือก็ที่ว่ามองสุส่องสุมโจรหยังละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแรงซ่อมสูงของเจ้า
ที่ไปเห็น <laughs> แม่นที่
แรงซ่อมสูงของเจ้าอันบ่
ที่เอสบอกว่าไปเห็นที่ก็คือธรรมชาติอยู่ที่เถียงนานะครับผืม
อ มคือยังคือยังแรงส่องสูงของเจ้าว่าซั่นเนาะ
ครับผมนั่นล่ะบรรยากาศก็จังซี่ล่ะขึ้นมาเห็นสวนมันแม่นบ่
อืม
จังซี่ครับผม
อืม
ก็ดีใจแบบว่า เห็นธรรมชาติจังซี่แล้วก็คือ
เนาะ
แบบว่ามันสบายตา
แต่ว่าเสียอย่างเดียว
จังได
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ยอีหลีเมือดเท่านั้นผมมี
เฮ้ยแต่กกอก
มันคือห่มยางมันคือจังไดเนาะ
กกอกฮ้อนเนาะห่มมันมีห่มอย่างไงเฮาได้หลบได้ซ่อนเด้อยู่กกอกอ่ะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่นครับผมแม่นถูกต้องถูกต้องเลยครับ
<laughs> แต่ว่า
ก็ฮ้อนอีหลี
มาอยู่เนี่ย
ฮ้อนบ่
น้ำห่มใหม่อะมันคือมันฮ้อนมันบ่มีลมแหม
แอดต้อง บ่แอดต้อง
กกอกฮ้อนมีลมเด้
แอดต้องไปอยู่สวนยางเขาพู้นเด้
ฮะกกอกฮ้อนมีลมเด้
ก็แม่นอยู่มันสวนยางมันหลายอันนี้สวนยางเป็นพลองพลอยนี่
อยู่นี่ฮ้อนอยู่นี่ฮ้อนบ่ ปงไพร
ก็คือตึบแถวอยู่กกอกโอ้
อืม
เพราะที่นี่มันจะเป็นที่กว้างนะ ก็เลย
นี่ครับผมให้ไทยเห็นแล้วเด้อครับนี่
ครับผม
อันนี้คือพี่ดอนพี่ดอนเขาเรียกว่าดอน
ครับ
Impossible
ดอนอะไรก็ได้ครับผม
นะครับผมดอนอะไรก็ได้นะครับผม
ครับผมดอนอะไรก็ได้การแต่งตัวก็ดู
นี่ครับผมนี่ก็ดูนะครับวันนี้การแต่งตัวของเขานะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็จะแต่ง ผมก็แต่ผมก็จะ
สิ่งที่ เอฟ ซี อยากเห็นอยากเจอนะครับผมนี่ผมมาถ่ายให้แล้วนะผมก็ไม่รู้จักเขาเท่าไหร่นะครับผม
อ๋อไม่รู้จักแล้วถ่ายทำไมครับผม
เออนี่นี่นี่จะตอนแรกๆนะตอนแรกๆนึกถึงตอนแรกๆเนาะ
ฮะ
มื้อนั้นบุญบุญวัดโคสูงบุญกฐินมั้ง
แม่น
เมื่อที่เจ้ามาเต้นกับพี่อ๋อเออผมยังคิดว่า เอฟ ซี บอกว่าผมไลฟ์สดเนาะ เอฟ ซี ว่าเฮ้ยจีดไปถ่ายพี่ดอนใครวะพี่ดอน ผมรู้จักเขาอะ
อ่าไม่รู้จัก
เออเขาไม่รู้จักเขาไม่รู้จักผมผมไม่รู้จักเขาผมทำไมต้องถ่ายเขาด้วย <laughs> อ่ะสวัสดีครับผมแม่ผู้ใหญ่ของหลวง
ค่ะปู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ถามไอ้ที่เอ๊ะที่ถามว่าครอบครองของหลวงไม่ได้ครอบครองใช่ป่ะ
เออ
ถามแม่ผู้ใหญ่ดิ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้อง
ได้พี่พี่ดอนได้ครอบครองของหลวงเปล่าครับทุกวันเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ครอบ
ไม่
อ๋อไม่ไม่ได้ครอบครอง
ครอง
เข้าใจครับใครจะไปครอบครองของหลวงนะครับผม
ของหลวงนะครับผม
ของหลวงใครจะครอบครองได้
<laughs> นะ
อืม ฟังแล้วนะครับผมไม่ได้ครอบครอง
อืม ครับไม่ได้ครอบครองนะ
ผมก็รู้ว่ากฎหมายเขาออกมายังไงเข้าครอบครองของหลวงแล้วเราก็ผิดกฎหมายใช่ป่ะ
จริงนะ เออ ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าเป็นครอบครองของหลวงเอาของหลวง
ใช่ ยิ่งไป
หรือพี่เอาของหลวง
ไม่ได้เอา เอาของหลวงยิ่งโอ้โหโทษหนักเลยอ่ะคดีหนักเลยแหละถ้าเอาของหลวง
<laughs> เออ เออนะโอ้
นี่ขนาดว่าถ้าว่าครอบครองเฉยๆก็ยัง
เออแต่ถ้าพี่เอาของหลวงนี้โดนหนักเลยนะ
ขนาด ถ้าเอาของโอหนักเลยหลายกระทงเลยทั้งครอบครองทั้งเอาโอ้โห
<laughs>
ผมก็คงจะ
ก็ก็ใช่ไง
โทษไม่ถึง
กำลังสอบสวนอยู่เนี่ยว่า
ไม่ถึงขั้นประหารเลย
รู้สึกยังไงที่ครอบครองของหลวงมาตั้งนาน
ผมบอกครอบครองเดี๋ยวพูด
ครับพี่ปายสวัสดีครับ
ไปได้
พี่เน่งนี่สัมผัสเบิ่งเราเป็นใครเขาเป็นใคร
สัมภาษณ์อะไรพี่
อะไรนะ
เนี่ย
อ่ะผมเป็นคนครับผม
คือเอฟ
หนึ่งสอง
ซี บอก เอฟ ซี บอกให้ผมมาถ่ายพี่เขาพี่
ถามเอทิถามแปลกพี่เน่ง
เออ แล้วผมก็เลยถามว่าเขาเป็นใครพี่ดอน
อ่ะผมเป็นคนครับ
อืม
มันมันนึกถึงตอนที่เราอยู่แรกไงเออ
อ๋อ
พอแบบใครมานี่ เอฟซี
พี่เน่งผมก็ยังไม่รู้พี่เน่งตอนนั้นพี่เห็นเห็นแอดพี่เมียไอพี่เมียนะมาคนเดียวใช่ป่ะเนาะพี่เน่งจะไม่มาจะไม่เห็นพี่พี่เน่งมาหรือเปล่ามาพร้อมกับแอดพี่เมียหรือเปล่าตอนนั้น
เรา เออ อืม มันมัน อืม เออ
ไม่อยู่ครับเมย์
มันรู้มัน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 รู้สึกเหมือนกับตอนแรกนะพี่เหน่งเนาะ
ใช่ว่าเห็นพี่เน่งมาที่หลังนะ ตอนอยู่ที่
อ่า
มันมันรู้สึกเหมือนกับตอนแรกว่าพี่พอพี่ดอนมามันมันนึกถึงตอนแรกๆที่เราได้รู้จักกัน
กกอก ไม่ มันก็เข้าใจพี่คิดว่า
เอฟ ซี จะบอกให้เราว่าไปถ่ายคนนั้นสิไปถ่ายพี่ดอนสิ
อ๋อ
คิด
อ่า
พี่ดอนอันไหนพี่ดอนเอ็มเพื่อน
ว่าพี่กัปตันตอนนั้นโอ้โหอ้าว
พี่ดอนเป็นพี่ดอนเป็นใครนะ
ไม่รู้จัก เออพี่ดอนเป็นใคร
พี่ดอนเมื่อกี้ตอบว่า
เขา
เป็นคนครับผม
อ่าเป็นคนครับโอ้
โอ้ครับผมโอเคครับ
ถ้าถามว่าพี่โดดเป็นใครเขาเป็นใครผมก็เป็นคนอ่า
ไม่หรอกเมื่อเช้านี้ผมไลฟ์อยู่ไงพี่เอฟ ซี บอกให้ผมไปถ่ายพี่ดอนหน่อยผมก็เลย
อ่า
นี่ผมก็จะตอบ
แบบมันนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่แบบว่า
อ๋อถ้าถาม
เอฟ ซีบอกให้เราไปถ่ายพี่ดอน
ถ้าถามว่าเป็นใครผม
เรา
อืม
ก็ตอบคงจะตอบไม่ถูกเนาะพี่เน่งเนาะ
ไม่รู้จัก ใครคือพี่ดอน
ครับ
ถ้าว่าเป็นใครผมก็ตอบว่าต้องเป็นคนครับผมถ้าถามว่า
สั้นๆนะ
ยังไงลักษณะยังไงพี่โดดลักษณะยังไงก็จะตอบได้
เหมือนคน
เออ
ก็เป็นผู้ชายเป็นยังไงก็ตอบถูกอย่างนี้แต่ว่าพี่โดดเป็นใครผมก็เป็นคนครับ
พี่ดอนจริงๆแกก็เป็นคนอย่างนี้มานานแล้วนะสไตล์แบบว่า
ไม่ใช่
พี่เป็นคนเหรอพี่
สนุกสนุก
เอาก็เป็นคนนะครับผม
พี่เป็นคนที่ไหนพี่
อ๋อเป็นคนทุกที่ครับผม
โอ้ยดีมากตอบได้ถูกไม่งั้นโดนนี่
เออ
ครับผมผมได้ได้ทุกที่แหละว่าที่ไหนนอกจากขึ้นสวรรค์ลงนรก
เมื่อเช้ายิ่งน่าขำนะ
ก็ไม่ได้จะไปเท่าไหร่
ครับทำอะไรพี่
เอาโทรศัพท์ก็
นรก ยังไงครับ
บอกว่าลืมโทรศัพท์ตรงนี้นะโทรศัพท์ก็ลืมอยู่บ้านนะพูดอย่างนี้แหละมาก็ไม่ได้โทรศัพท์มาจะทำยังไงถึงร้านข้าวแล้ว
อ๋อเมื่อเช้านี่ครับ หลงหลงไม่ลืมว่าเพราะตื่นแต่เช้านะครับผมเมื่อเช้านี้ ตื่นตีห้าบอกว่า
แต่แม่ผู้ใหญ่นะโทรศัพท์ไว้หน้ารถก็บอกว่าลืมโทรศัพท์ก็อยู่หน้ารถเอามาตอนไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยพูดอย่างนี้เลย
ก็เขาหยิบไปเนาะเราก็ลืมแล้ว ธรรมดาหลงหลงลืมเนาะ
เป็นคนอย่างนี้
ตัวเอง ตัวเองยังรับโทรศัพท์ก็ยังลืม
ครับผมเอาก็เป็นคนอย่างนี้ครับมีจมูกมีตา มีปากมีคิ้วมีอะไรก็อย่างนี้นะครับ
โอ้ มีหน้าถึงบอกว่าตอบว่าเป็นคน
ใช่ถ้าเหมือนสีเท้าก็คงจะไม่ใช่มั้งเนาะพี่นี่
นั่น
มีคนสัมภาษณ์ไปเรียกพี่ดอน
ยัง
ไงครับผม
วันนี้วันนี้มามา
อ๋อ
มา
มา พี่ดอน
ถือโอกาสมาแล้วเยี่ยม จะปาดงด้วยแล้วก็ มีโอกาสแบบว่าพาแม่ผู้ใหญ่มาลำด้วย
ครับ
เพราะแม่ผู้ใหญ่ ออฟก็จะชวนพอเมื่อคืนนี้ก็จะไปซ้อมลำ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะไอ้
ว่าจะไหนมาจะโดนบ่
ฮะ
มาจะเขิงบ่
มา มาได้สามเดือนแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห มีหน้าบ้านกอกสวยเงียบปันประชาบ้าง
สมอย สมอยจอยจัด
นั่นแหละให้เขาอย่างนั้นแหละมันสม เขาชอบเงียบอ่ะ
พี่มาเห็นแบบนี้แล้ว
พี่ดอนมากี่รอบแล้วเนี่ย
ผมมารอบเดียวมาครั้งแรกนะครับ
มาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
โอ
พี่ดอนมาเห็นแล้วเป็น้ไง
พี่ดอนเพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกของพี่ดอน
ก็เหมือนอยู่ที่สวนแหละ ก็เหมือนอยู่ที่สวนอยู่ที่ธรรมชาติแบบว่าโอ้โห
อื
ตื่นมาก็
ม
เห็นสวนมันเห็นอะไรโอ้ยพี่แจ๊ค <laughs> มันก็เข้าธรรมชาติดีเนาะ ผมเป็นคนนะครับแอชิดแอชิดไม่ต้องถามว่าเขาเป็นใคร
ก็ก็มันก็มันมันเหมือนกับที่ผมไปกกอกครั้งแรกแหละเออตอนงานบุญบ้าวัดขวาสูง พี่ดอนเต้นอยู่เออเอฟ
เอา
ซี บอกว่าไปถ่ายพี่ดอนหน่อยไปถ่ายพี่ดอนหน่อยเขาเป็นใคร
เอาผมผมเต้น
ใครวะ
ใครพี่ดอนพี่ดอนคือใครอะไรเงี้ย
ผมเต้นอะไรพี่พี่พี่เอาแอชิดผมเต้นอะไร
เป็นท่าไหน
โอ้เต้นท่ากวนตีนมากครับเต้นคือเราไม่สามารถทำได้
เต้น อ๋อเขาไม่เรียกว่าเต้นผมแรป
<laughs> อ๋อแล้ว
แล้ว
เอ
แลบ
โชว์
ออย่างนั้น
แลบ
โชว์ความโชว์สักหน่อยดิ
ใช่ เพราะผมไม่ได้เต้นเต้นผมต้องวิ่งไปว่าเต้นต้องวิ่งเขาภาษาบ้านเฮาเต้น
เต้นบ้านเราเรียกวิ่ง
เออใช่
อ่า
เต้นเต้นวิ่ง
เราเต้น โอ้เต้นเต้น
อ๋อ
อ๋อ
ลามเต้นฟ้อนเต้นอะไรก็ต้องพูดไปดีครับผมนี่เต้นนี่คือวิ่งนะครับผมแต่ว่า
เอาเต้นแปลว่าวิ่งบ่บ้านเจ้า
เอาภาษาบ้านเฮาเนาะ
โอ้ยเต้นละแม่เต้นละแม่เนาะ
เต้นแม่แหละแม่เนี่ยเต้นแล้ว
อืมเต้นแม่เล่นแม่
อ๋อหัวเต้าหู้เด้นี่
ใส่ โอ้ย อยู่เกาะตั้งนานแล้วไม่พูด
แม่ชีนี่ไม่พัฒนาแล้วมาอยู่กับภูไทย
เป็นไงพี่พี่ดอนมาที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกก็ดีใจอยู่นะครับผมมาเห็นครั้งแรกนะครับผมก็
ครับ
ก็เหมือนธรรมชาติดีครับผม
ธรรมชาติดีเนาะ
ครับผมก็ บรรยากาศก็ดีดูแต่ว่าไอจีก็จะบอกว่าร้อนวันนี้ครับผม ไอจีก็จะบอกว่าร้อนนะไม่เหมือนอยู่ห้องแอร์ว่ะโอ้เขาจะไปเหมือนได้ไง
กะแม่นแหล้วเนาะ
จะเหมือนได้ไง
เนาะเออถ้าจะอยากถ้า
เหมือนจะมีการสัมภาษณ์อะไรนะ
อ่า
เอฟ ซี สวัสดีครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไอจีมาสัมภาษณ์เออว่าเขาเป็นใครบอกว่าเออผมก็ตอบว่าเป็นคนครับ
โอ้ โอเคครับผมผมครบแล้วครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นคน
มาจะโดนอะไรบ้าง
เมื่อคืนนี้ผู้ใดไปกวนเจ้า